ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ วันนี้บทตี้ 1 ก็มาเถิงต๋อนตี้ 25 แล้วนะครับ เหลือแถมต๋อนเดียว ต๋อนหน้าก็จะจบบทนี้แล้วนะครับ หันก่อ ครับ เฮามาเล่าอัน <laughs> กอยกำจ่ม กำแซ่ม กำ โอ้ เสียดสี กำ โอ้ สะปะสะเปะของต้านพญาพรหมนะครับ เอาครับ เฮามาดูกั๋นต่อนะครับ ครับ ก่อนตี้เฮากั๋นต่อนะ เฮามากอยลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นกั๋นก่อนนะครับ อันค่าวของพญาพรหมนะ เปิ้นก็ได้เอาฉันทลักษณ์อะหยังต่างๆ จากค่าวหงส์หินนะครับ มาใจ๊นะครับ หันก่อ ค่าวหงส์หิน <laughs> เปิ้นมีตั้ง 300 400 ปี๋ก่อนพญาพรหมนะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นก็เอาอันลูกเล่น อันกฎเกณฑ์เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลว บาทหลังบาทหน้าน่ะ มาใจ๊นะครับ หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 นะครับ และวรรคตี้ 3 เนี่ย เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ หันก่อ สามกำเป๋นส่วนใหญ่ ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่กำได้ หันก่อ เนี่ย สี่กำ หันก่อ นี่ก็สี่กำ นี่ก็สี่กำ หันก่อกึ่งๆ <laughs> โอเค สรุปก็ประมาณกึ่งๆ กั๋นนะ หันก่อ มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า อันบาทนึ่งมันมีแปดกำ หันก่อ มันกลอนแปดหรอ <laughs> ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นเก้าได้ โอเคนะครับ หันก่อ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ อันเฮามาดูไอ้เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลว เฮามาดูอันนี้เลยนะครับ มาดู อ๋อ นี่ โทษที โทษที อันนี้มันตกไปหน่อย โทษที งง งง เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์ค่าว อันค่าวถ้ามันปกติมันบาทนึ่งมันจะมีอยู่สาม หนึ่งบทนะครับ มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาทตี้ 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาท 1 กับบาท 3 ไปยุบลงมาเนี่ย มันก็เลยเป๋นเหลืออยู่สองบาทนะครับ <laughs> ก็ผ่านๆ มาก็ต้านก็หันนะครับ ต้านพญาพรหมเปิ้นก็อันยุบลงบาทหื้อดูเลยนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ครับ อันวันนี้มันปกติแล้วครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 นะครับ หันก่อ ต้านหันจะได้เป๋นบาท 1 บาท 2 บาท 3 ก็ดูกำต๊ายเนี่ย หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นจะลงด้วยเสียงสามัญนะ ก็หันก่อ เนี่ย หันก่อ สามัญ นา หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้ 2 เนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองอะ เหง้า หันก่อ หันก่อ มันต้องเป๋นอย่างอี้ลูก หันก่อ กำต๊ายของอันบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ว้าย เสียงตรียาว หันก่อ มันบ่หนีไปจากนี้แล้ว หันก่อ เนี่ย ค่าว อันฉันทลักษณ์มันแป๋งมาอย่างอี้มา โอเคนะครับ เฮามาดูเลยนะ ก็มาดูเลย เรื่องบาทนั้นมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับ หันก่อ กำต๊ายวรรคนั่นน่ะ เปิ้นจะกำหนดเสียงไว้หื้อนะครับ บ่ว่าลงก็เขียนกั๋นไปเลยบ่ได้นะครับ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ หันก่อ อันวันนี้ขึ้นบาทตี้ 1 แล้วครับ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ใจ๋ เป๋นเสียงอันจัตวา หันก่อ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ลุ เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะ ลุ หันก่อ ลุ วรรคตี้ 3 นะ ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เต้น เต้นนะครับ หันก่อ เต้น วรรคตี้ 4 เนี่ยลงด้วยอันเสียงสามัญนานะครับ ก่อนจะลงนาเนี่ย เสียงสามัญเนี่ย กำหน้าของนาเนี่ยเปิ้นมีสองเสียงนะครับ ของท่านพญาพรหมอะ เปิ้นจะมีเสียงสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะ เนี่ย หันก่อ อันนี้คือของท่านพญาพรหมนะครับ ท่าน เวลาเขียนค่าวของท่านพญาพรหมก็ไปดูพิจารณาดูให้ดีนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปบาทตี้ 2 นะครับ บาทตี้ 2 ก็บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ สาวฮับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกองกิ๋นจิ๊กไก่ต้ม กิ๋นจิ๊กไก่น้อย สาวฮับเจ๊า เสียงตรีครับ หันก่อ กำดังนี้ นี่ก็เสียงตรียาว หันก่อ ตรียาว หันก่อ ลุ นี่เป๋นเสียงตรีสั้น หันก่อ นี่เป๋นเสียงตรียาว ก๋านนับเสียงตรีต้องนับแบบมันเสียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ อย่าไปเอาเสียงไตลื้อเข้ามาปนเนาะ <laughs> โอเคนะครับ อันเสียงไตลื้อ อันตรีไตลื้อเนี่ยมันป๋อมๆ <laughs> ตรี โอเคนะครับ หันก่อ อธิบายไปหลายเตื้อละ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงจัตวานะครับ หันก่อ หันก่อ เนี่ย อันนี้ก็พิมพ์ผิดหน้อยแล้วก็โอเคแล้ว จาต๋านะ โอเคแล้ว หันก่อ เนี่ย อันนี้มันถูกละ แต่ภาษาไทยมันเขียนพิมพ์ผิด แต่ตกต๋านะ จาต๋า โอเคนะครับ ว่าลงด้วยเสียงจัตวานะครับ มา อันตั๋วเมืองถูกแล้วนะครับ ต๋า โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ นา โอเคนะครับ นา วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เงา ได้ไปสองบาทแล้วนะ ฉันทลักษณ์ หันก่อ โอเคนะครับ เฮามาดูอันนะ ฉันทลักษณ์บาทตี้ 3 นะครับ ใต้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ ก็เหมือนกับอันวรรคตี้ 1 กับวรรคตี้ 1 บาทตี้ 1 นะ อันเดียวกั๋นนะ หันก่อ เปิ้นหื้อลงได้สองเสียง คือสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ หลง <laughs> เป๋นเสียงจัตวานะครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เจ้า โอเคนะครับ เจ้า อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ เล่า หันก่อ อันวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ไว้ เป๋นเสียงตรียาว หันก่อ เนี่ย อันนี้ได้แล้วนะ สีชมพูนี่นะครับ ตี้หมายไว้เนี่ยมันคืออันเปิ้นบังคับเสียงไว้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ บ่ใจ้นะครับ เนี่ย เป๋นฉันทลักษณ์ค่าวสามบาทเนี่ย ค่าวสามบาทนะ เปิ้นก๋ำหนดเสียงไว้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะไปเปลี่ยนเปิ้นบ่ได้ครับ ถ้าเปลี่ยนเปิ้นก็บ่ใจ้ค่าวละ โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้ฉันทลักษณ์แล้ว ต้านฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวนี่เพราะเหตุใดสันใดนะครับ ครับ มันเป๋นอย่างนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปโยงกับอันกำต๊ายของอันบาท อันวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อเนี่ย หันก่อ แต่ละบาทแต่ละบาทก็จะโยงอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ โยงเอาไปจ๋นหมดนั่นน่ะ จ๋นหมดบาทนั่นน่ะ หมด <laughs> หื้อมันยาวเหมือนเจื้อกค่าวไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ กำต๊าย มาดู กำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ย นา เปิ้นก็มาก้องกับต๋า ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทก้อมบาทตี้ 2 เนี่ย โอเคนะครับ กำต๊ายของบาทตี้ 2 เนี่ย เหง้า เปิ้นก็มาก้องกับเจ้า ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มา โอเคนะครับ กำต๊ายอันของอันบาทตี้ 3 เนี่ย ไว้นะครับ เปิ้นก็มาก้องกับท้าย หันก่อ ท้ายกับอันต๊าย อันวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 ของบทต่อไปนะ หันก่อ ท้าย ไว้ หันก่อ โอเคนะ ก็คือสัมผัสสระนั่นแหละครับ โอเคนะครับ นะ หันก่อ มันยาวไปเหมือนเจื้อกค่าวไปแล้ว มันก็จะก้องอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หันก่อ เมินๆ ไป เปิ้นไอ้เจื้อกเปิ้นบ่ฮ้องละ เปิ้นฮ้องค่าวไปได้นะครับ <laughs> ก็เลยฮ้องเป๋นค่าวนะครับ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ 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 ต้านฮู้เลยนะครับ ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องอะนะครับ <laughs> เอาละ ระหว่างวรรคเปิ้นจะได้กั๋นนะครับ โอเคนะครับ เฮาปะอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ กู้ตี้ 1 ก็วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นะครับ หันก่อ กู้เนี่ยมันจะไปสัมผัสกั๋นอย่างใดนะครับ กู้ตี้ 2 ก็กู้วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 กู้ตี้ 3 วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 นะครับ โอเคนะครับ ครับ เฮามาดูอันกู้วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ก่อนนะครับ มา อันในค่าวหงส์หินนั่นน่ะ ในค่าวหงส์หินนะ เปิ้นจะเน้นนะครับ มาเนี่ย วรรคตี้ 1 วรรค 2 เนี่ย เปิ้นจะเน้นหื้อมันก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ เนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ เปิ้นเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ เปิ้นบ่ได้เอาอันสระมาก้องกั๋นเหมือนอันแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย บ่ใจ้นะครับ เปิ้นจะอู้ไปอู้ไปเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ หันก่อ มันบ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระมาใส่นะครับ แต่ถ้าสมมุติมันฟุกสัมผัสสระกั๋นได้หรอกก็ดีนะ ก็ดี โอเคนะครับ แต่อัน สำหรับของต้านพญาพรหมเนี่ย เปิ้นก็จะเน้นหื้อมันสัมผัสกั๋นน้อยๆ นะครับ <laughs> เน้น พยายามเน้นหื้อมันสัมผัสกั๋นน้อยๆ นะครับ ด้วยสระนะ โอเคนะครับ มันจะได้เต้าใดก็บ่ฮู้ ก็ใส่เข้าไปนะครับ หันก่อ เอามาดูเลยนะครับ โอ้โห หมดแล้ว เอาต่อไปแล้วกั๋นเนี่ย หัวอกหัวใจ๋ เปียงดา <laughs> เปียงดาตะลุ อันนี้มันแบบค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ เนี่ย เปียงดาตะลุ หันก่อ หันก่อ อันนี้ก็คือก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องครับ <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปแล้วก็ กำดังนี้ แก้วจอบจาต๋า <laughs> แก้วจอบจาต๋า มันมีสระอี สระอีตรงนี้เลย อันนี้มาแบบหงส์หินนำละ ค่าวหงส์หินนำละ หันก่อ คือสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปแล้ว ปี้บ่หลงลืมกำ <laughs> ลืมกำ มันมีสระอง สระองตรงนี้เลย เนี่ย มันเปิ้นฮ้องว่าอันสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ โอเคนะ อันนี้เราเนี่ย กำใส่ใจ๋ใส่คอ เออ อันนี้ อันนี้เปิ้นเน้นใส่ใจ๋แล้วก็ใส่คอ สระไอ สระไอ หันก่อ ใจ๋กับใส่ สระไอ สระไอ หันก่อ เน้นสัมผัสสระ แต่ไอ้ใส่นี่ ใส่กับใส่นี่มันเป๋นอันกำซ้ำม่วนครับ หันก่อ ใส่ <laughs> ใส่ ใส่ เนี่ย ไอ้ใส่กับใส่นี่นะครับ หันก่อ หันก่อ ใส่กับใส่เนี่ย ใส่ใจ๋แล้วก็ใส่คอเนี่ย มันกำซ้ำม่วนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็อู้ครับ อันนี้ก็สรุปแล้วว่าอันมีสัมผัสสระอยู่กู้เดียว <laughs> สัมผัสอันเนื้อเรื่องสามกู้ โอเคนะครับ แต่อันพญาพรหมเปิ้นก็พยายามเน้น เน้นหื้อมันสัมผัสนะครับ หันก่อ ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ก็เอาแบบค่าวหงส์หินนะครับ ครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ เฮามาอู้ของอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่ก่อน หันก่อ อันปกติแล้วอันวรรคตี้ 3 เนี่ยจะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ อันก็พอดีสามตั๋วเหลียวพอดี สามตั๋วพอดี อันนี้สี่ หันก่อ อันนี้สามพอดี หันก่อ อันกำต๊ายวรรคนี่จะต้องเหลียว อันเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 นี่ หันก่อ หันก่อ ด้วยสระก็ได้ หรือด้วยอันเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้มันเต้น เหลียวมาหาลุ หันก่อ มันเหลียวแบบสระบ่ได้ครับ เพราะว่าไอ้ลุมันเป๋นเสียงตรีสาย ตรีสั้น มันเอามาไว้ต๊นี่บ่ได้นะ <laughs> ต๊ายวรรคตี้ 3 นะครับ เพราะว่าเปิ้นก๋ำหนดแล้วเป๋นเสียงโทพิเศษแล้วครับ หันก่อ มันจะเอาเปียงดาตะลุ โอ้ มามุบมุพินนา <laughs> มันบ่ได้ก็มันบ่ได้ มันมุ มันลงต้านี่บ่ได้ เพราะว่าอันเปิ้นกำหนดแล้วเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ อันก็ยังมีอยู่นะครับ ระดับป้อครูอันกวีล้านนาน่ะ ก็ยังเอาใส่อยู่นะครับ หันก่อ ก็อย่างเงี้ย น้อมวันตาต้านตี้เคารพ <laughs> ขอน้อมนบต้านตี้ตังหลาย <laughs> นบ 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 ใส่กั๋นเนี่ย อันนี้เขาก็ไปได้เหมือนกั๋นนะ มันบ่ผ่อเนาะ อันค่าวหงส์หิน ค่าวพญาพรหมเปิ้นเขียน อันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ยมันลงเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ มันเป๋นค่าวจ๊อยนะครับ มันเป๋นค่าวจ๊อยนะ เวลาอัน โอ้ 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 เนี่ยมันเอื้อนบ่ได้ครับ มันเอื้อนบ่ได้ มันเสียงสั้น ไอ้แตกเต้นเนี่ยมันเอื้อนได้นะครับ แตกเต้นพินนา เนี่ย มันเอื้อนไปหน่อย มันได้หน่อย ทะลุ มันเอื้อนได้ โอเคนะครับ เอาละ หื้อเหลียวได้สองอย่างนะครับ จะเหลียวแบบอันสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้มันเหลียวแบบสระบ่ได้ เพราะว่า แต่ถ้าเป๋นนี้นี่ได้ก็เสียงยาวเนี่ย ไว้นี่ได้ก็โอเคนะ ก็จะเหลียวแบบสระได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ยนะครับ หันก่อ อันนี้เน้นนะครับ เน้นอันวรรคตี้ 3 เนี่ย เน้นสามตั๋วเหลียวนะครับ มันเป๋นสี่ตั๋วนะครับ เน้น เน้นกำต๊ายวรรคเนี่ย เน้นหื้อเหลียวแบบสระมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 นี่ หันก่อ นาเหลียวมาหาต๋าเนี่ย เน้นนะครับ บ่ใจ้บังคับนะครับ เน้น ก็อย่างว่านะ บางครั้งเนี่ยมันมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ เพราะว่าสมมติว่านาเนี่ยเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นหนา <laughs> เป๋นนา เป๋นหน้า เอาแล้ว มันจะอยู่ต้านี่บ่ได้แล้ว เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย เปิ้นกำหนดแล้วเป๋นเสียงสามัญนะครับ ถ้าเป๋นนา เป๋นนา เป๋นหน้า ต้องไปไว้ตางหน้าปู๊น ก็เปิ้นได้ฮ้องว่าหัวเฮือโยงนะ แล้วก็เอาลงกำสามัญนะ ลงเสียงสามัญกำใดก็ได้ตี้มันเป๋นเนื้อเรื่องอะนะ แต่งหื้อเป๋นหัวเฮือโยงหันนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ อันต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 นี่นะครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันตางวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นะ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ พอดี เฮาเหลียวหาเจ้าได้แบบสระได้ โอเคนะ อันนี้เหลียวแบบสระนะครับ <laughs> ก็ได้สองอย่างนะครับ บ่ต้องเฮาก็ได้นะ ก็หันก่อ เอาแค่นี้ก็ได้แล้ว หันก่อเนี่ย ลืมกำผู้เจ้า อันตั๋วนายผู้ไว้ อย่างนี้ยังได้นะ ก็หันก่อ อันตั๋วนายผู้ไว้ บ่ต้องเฮาก็ได้นะ ก็ <laughs> โอเคนะ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะ โอเคนะ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 โทษที โทษที วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย และบาทตี้ 3 เนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้ว สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองกำต๊ายเนี่ย สองกำต๊ายวรรคเนี่ยนะ อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้ากับสี่ตั๋วหน้าเนี่ยได้ ด้วยสระหรือด้วยอักษรเนี่ย วันนี้มันบ่ได้สัมผัส บ่สัมผัสสักอย่าง ก็บอกหื้อฮู้นะครับ บอกหื้อฮู้ว่าอันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วมันจัดเป๋นอันวรรคเดียวกั๋นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นแล้ว แยกกั๋นเป๋นสองวรรค สองวรรคเนี่ยนะ มันก็จะทำหื้อแต่ละวรรค แต่ละวรรคมันมี แต่ละบาท แต่ละบาทมันมีอยู่สี่วรรค สี่วรรคหมดนะครับ มันเหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เหตุผลก็คืออันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วครับ เสียงโทพิเศษครับ หันก่อ <laughs> อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือ เสียงสามัญครับ หันก่อ เนี่ย เปิ้นกำหนดมาเรียบร้อยแล้ว มันต๊ายวรรคอะ กำต๊ายวรรคอะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ้าว ต่อไป วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทอัน บาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ยนะ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับตังหน้าแบบ ใจ๊หลักก๋านเดียวกับว่าบาท 1 บาท 2 นะ หันก่อ จะสัมผัสก็ได้ บ่สัมผัสก็ได้นะครับ หันก่อ เน้น แต่จะเน้นหน้อย ถ้ามันได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะ โอเคนะเนี่ย ยังกิตนาแต่เก๊าเบื้องเบ้า หันก่อ บ่ต้องสัมผัสก็ได้ หันก่อ มันก็ม่วนละ โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้แล้วนะครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค ฮู้หมดแล้ว หันก่อ ฮู้จุดอ่อนจุดแข็งหมด หันก่อ ตั้งแต่สองตั๋ว <laughs> ต๊ายอันบาทตี้ 1 นี่ก็ยังบอกหื้อเรียบร้อยนะ เปิ้นมีสองกำ หันก่อ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ แต่ก็ยังว่านะ อันพญาพรหมเปิ้นก็ยังว่าเป๋นลูกศิษย์อันค่าวหงส์หินมาเนาะครับ <laughs> เปิ้นได้สิกขามาจากค่าวหงส์หินนะ เปิ้นก็บ่ลืมนะครับ บ่ลืมอันเรื่องอันไอ้หลักก๋านไอ้ต่างๆ ตี้เปิ้นเขียนไว้ในค่าวหงส์หินนะ ก็เปิ้นก็เอามาใจ๊อยู่นะครับ หันก่อเนี่ย อันตี้หื้อค่าวมันม่วนนะ หื้อมันม่วน มื่นคอ มื่นไหล ลื่นไหลนะ มันเป๋นค่าวจ๊อยนะ ว่า <laughs> มื่นลื่นไหลนะ อันแรกก็คือตี้เปิ้นจะเน้นนะ ก็คือเอกส่งนะครับ เอกส่ง หันก่อ <laughs> เปิ้นหันอันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ หันก่อ เนี่ย เสียงตรีอยู่ตี้ไหน มัน แล้วก็เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนบ่ได้ เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่นักๆ นะ หันก่อ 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 ใส่นักๆ ใส่นักๆ มันบ่ใส่บ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง มันก็เว้นไปพ่อง หันก่อ แต่พยายามใส่ ใส่ได้นักๆ โอเคนะครับ หันก่อ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ อันนี้ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงเอกเนี่ย แต่เนี่ย ไม้เอกเสียงโท ฟู่ หันก่อเนี่ย ฟู่เนี่ยไม้เอกเสียงโทเนี่ย แต่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ แล้วก็เสียงเอกนะ เสียงเอกแตก หันก่อ แตกเนี่ย หันก่อ แตก เสียงโทเนี่ย จอบ หันก่อ เนี่ย จอบ หันก่อ จอบ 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 เสียงโท แตก หันก่อ เนี่ย อันเนี้ยสี่แบบเนี่ย ก็เปิ้น ตี้เปิ้นเอาส่งอะ พยายามเอาไปส่งอันเป๋นเอกส่ง อันส่งเสียงโทพิเศษ แล้วก็ส่งเสียงตรีนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปไล่คอยนะครับ อันตี้สองนั่นก็คือกำมันตี้เปิ้นจะเอาอันอักษรสองตั๋วนะ เป๋นอันกำตี้เป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ตกแตก แล้วก็แตกเต้น เนี่ย หันก่อ มันเป๋นอันของพญาพรหมเปิ้นใส่นักๆ นะครับ แล้วมันม่วนนะครับ ไอ้กำอักษรกู้ ฮ้องว่าอักษรกู้นะครับ อันตี้สามนั่นก็คืออันกำตี้มันเป๋นอันสระกู้สองตั๋วนะ สระเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะ อย่างเช่นเนี่ย จาต๋า <laughs> จาต๋า หันก่อ จาต๋า หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ สระอากับสระอา หันก่อ โอเคนะครับ อันตี้สี่เนี่ยก็กำสำม่วนนะครับ สำม่วน หันก่อ อย่างเนี่ยนะ ของพญาพรหมมันมีบ่อยนะครับ กำสำนวนอะ อย่างเงี้ย เนี่ย หัวอก แล้วก็หัวใจ๋ <laughs> หัวอก หัวใจ๋ โอเคนะ หันก่อ อันนี้คือกำสำม่วนนะครับ หันก่อ แล้วก็มาดูนี่หันก่อ ใส่ใจ๋ ใส่คอ <laughs> เนี่ย หันก่อ อันนี้นี่คือกำสำม่วนของท่านพญาพรหมนะ อันสี่แบบเนี่ยพยายามเน้นใส่นักๆ แล้วมันจะทำหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะครับ <laughs> โอเคนะ เฮามาไล่คอยแล้วครับ หันก่อ อันนี้หัวอกแล้วก็หัวใจ๋เนี่ย หัวอกแล้วก็หัวใจ๋เนี่ย โอเคนะ หันก่อ อันนี้มันเป๋นกำซ้ำนะครับ หัวนี่มันซ้ำอะ <laughs> หัวมันซ้ำอะ หัวอกแล้วก็หัวใจ๋ มันม่วนนะครับ <laughs> มันเนี่ย มีในค่าวนักๆ แล้วมันม่วนนะครับ เปียงดา ตะลุ หันก่อ ลุมันเสียงตรี หันก่อ ตะมันก็อันเสียงตรีต๋ายตรีสั้นเหมือนกั๋น หันก่อ ไอ้เปียงกับดาเป๋นเสียงสามัญอะ เปิ้นหาเอกบ่ได้ หันก่อ เปิ้นก็เอาอันใจ๊อันเสียงตรีกู้เนี่ย เสียงตรีกู้ก็คือเสียงตะกับลุเนี่ย มันก็ผ่อกอมแกมอันส่งไปได้นะครับ เอกส่งนะ เปียงดา ตะลุ ตะลุ มันก็คล้ายๆ เอกส่งเหมือนกั๋นนะ <laughs> โอเคนะครับ ตก ตกแตกเต้น เต้น ตกกับแตกเนี่ยมันเป๋นตอตอนะ เนี่ย อันนี้อักษรกู้นะครับ แล้วก็แตกเต้นเนี่ยมันก็ตอตอนะครับ แถมมาป้อมันเป๋นแตกเนี่ยมันเป๋นเสียงเอกนะครับ เนี่ย แตก หันก่อ แตกส่งเต้น หันก่อ ตอตอแถมตวยแล้วก็ส่งเต้น ไอ้ตอตอมีสองกู้นะครับ แล้วก็แตกเต้นแถมกู้นึ่ง หันก่อ หันก่อ ลงด้วยพิณนานะครับ หันก่อ พิณนา สามัญ สามัญนะครับ หันก่อ หันก่อ กำต๊ายอันของอันบาทตี้ 1 เนี่ย สองตั๋วต๊ายบาทตี้ 1 เปิ้นจะมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ ของท่านพญาพรหมอะ ก็คือเสียงสามัญ สามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> บ่ใจ้ไปเปิดผ่อเน่อ <laughs> ต่อไปนะครับ กำดังนี้ นี้มันเสียงตรีไหม อันดังเนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ เอกส่ง หันก่อ ส่งนี้ หันก่อ ดังส่งนี้แก้วจอบจาต๋า ไอ้จากับต๋านี่มันเป๋นจออันสระอากู้ หันก่อ สระอา สระอา ยังกิตตนา กิตตนา แต่เก๊าเบื้องเหง้า เหง้ามันเสียงโทพิเศษหันก่อ เบื้องก็เสียงโทพิเศษหันก่อ เก๊ามันเสียงตรีหันก่อ เปิ้นก็เอาแต่ส่ง ส่งเถิงเก๊า ส่งเถิงเบื้อง ส่งเถิงเบ้า <laughs> หันยังครับ แต่เก๊าเบื้องเบ้า <laughs> โอเคนะ เอาเอกส่งไปก่อนแล้วมันม่วนนะครับ ค่าวนะ โอเคนะครับ ปี้บ่หลงลืมกำผู้เจ้า เจ้านี่มันอันเสียงโทพิเศษ ผู้นี่มันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ผู้เจ้า ผู้ส่งเจ้า หันก่อ อันตั๋วนายเฮา ผู้ไว้ ไอ้ไว้มันเสียงตรี ผู้มันเสียงโท หันก่อ ไม้เอกเสียงโท ผู้ส่งไว้ หันก่อ อันจ๋ำใส่ใจ๋ ไอ้ใส่ใจ๋มันเป๋นอันสระไอกู้นะครับ ใส่ใจ๋ แล้วก็อันกำว่าใส่ใจ๋ แล้วก็ใส่คอ เป๋นกำซ้ำม่วน แล้วก็ <laughs> หันก่อ ใส่ใจ๋ใส่คอ แล้วก็ท้าย ไอ้ท้ายนี่มันเสียงตรีครับ ปี้นี่มันเป๋นอันไม้เอกเสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะ ปี้นี่ ปี้ ตั๋วปะไม้กี่นี่ ปี้ท้าย หันก่อ ปี้ส่งท้าย บ่หลงลา ไอ้หลงกับลาเนี่ยมัน เนี่ยนะ ไอ้หลงกับลาเนี่ยมันเป๋นไอ้ลอลอนะ ลอลอ อักษรกู้นะ อักษรกู้นะ อันถ้อยเนี่ยมันเป๋นอัน ถ้อยมันเป๋นเสียงโทพิเศษหันก่อ เปิ้นเอาลาเนี่ย ลาเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ ส่งถ้อย โอเคนะครับ แล้วก็ลงอันกำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ยแม่ อันบนเปิ้นลงพิณนาหันก่อ อันนี้ลงสักกำหันก่อ หันก่อ จัตวาสามัญหันก่อ สักกำหันก่อ ลงด้วยสักกำนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เนี่ย มันเป๋นหันก่อ อันนี้คือลูกเล่นของค่าวพญาพรหม มันเป๋นอย่างอี้นะครับ มันเถิงว่าค่าวเถิงม่วนนักม่วนหนา แล้วมันมื่น มันมื่นไหลมื่นปากนะ โอเคนะครับ ครับ วันนี้เอามาเล่าต่อนะครับ มา ขออนุญาตจิบน้ำหน่อยนะครับ ครับ มันเป๋นกำจ่มกำอู้เสียดสี มันจ่มพ่อง อันจ่มน้อยใจ๋พ่อง อะหยังมั่วสะปะสะเปดนะครับ ก็นางจ่มหนีไปแล้ว เปิ้นก็จ่มกั๋นเนี่ยแหละ <laughs> ธรรมดานะครับ หัวอกหัวใจ๋ เปียงดาตะลุ ตกแตกเต้นพิณนา กำดังนี้แก้วจอบจาต๋า ยังกิตตนา แต่เก๊าเบื้องเหง้า ปี้บ่หลงลืมกำผู้เจ้า อันตั๋วนายเฮาผู้ไว้ จ๋ำใส่ใจ๋ใส่คอปี้ไท้ บ่หลงลาถ้อยสักกำ มีแต่น้องผู้แล้วบ่จ๋ำ มากำยียำผู้ไหนลืมหั้น ฟันไหนบ่ปุด กำไหนบ่มั่น มาตัดบั้นฟันกำฮัก มางืดหัวใจ๋ดูเบาแต๊ตัก เหมือนฟองนุ่นแห้งลมเปือ 10 เบี้ยฝ่ายน้ำ น้องใฝ่จงถือ ห้าเบี้ยมามือ ขว้างซัดหีบห้าว น้องเกาะสองมือ นายตือสองเส้า ขาวดำเอากู้เจื้อ จาดเหล็กผิวดำ บ่จัดเลือกเนื้อ ปืนเก่าเกื้อบัวลานครับ อันก็ <laughs> บทตี้ 1 นี่ก็ใก้จะจบ ต๋อนหน้าแถมต๋อนเดียวนะครับ จะจบแล้วครับ อันนี้จ่มมาเมินนักแก่แล้ว โอเคนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ